ในขณะที่ตำรวจสายสืบภาคสนามกำลังมืดแปดด้านเพราะไม่มีพยานและหลักฐาน ทีมวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรหรือโปรไฟเลอร์ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในยุคนั้นเกาหลีใต้เพิ่งเริ่มมีการตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาอย่างจริงจัง และบุคคลสำคัญที่เราต้องพูดถึงคือโปรไฟเลอร์ควอนอิลยง ควอนอิลยงและทีมงานเริ่มสังเกตเห็นรูปแบบหรือ pattern บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความวุ่นวาย พวกเขาพบว่าคดีทำร้ายร่างกายและฆาตกรรมหลายคดีในเขตตะวันตกเฉียงใต้มีความเชื่อมโยงกัน อย่างแรกคือช่วงเวลา คนร้ายมักก่อเหตุในคืนที่ฝนตกหรือคืนที่มืดสนิท เพราะเสียงฝนช่วยกลบเสียงฝีเท้าและเสียงร้องของเหยื่อ อย่างที่สองคือเส้นทางหลบหนี คนร้ายดูเหมือนจะรู้เส้นทางในตรอกซอกซอยดีมาก และที่สำคัญคือเขาวิ่งเร็วมาก พยานหลายคนบอกว่าเห็นเงาคนร้ายวิ่งหนีไปราวกับลมพัด อย่างที่สามซึ่งสำคัญที่สุดคือรองเท้า ในที่เกิดเหตุหลายแห่ง ตำรวจพบรอยเท้าจากรองเท้าผ้าใบยี่ห้อหนึ่ง แต่รอยเท้านั้นมีความแปลกประหลาด คือพื้นรองเท้าส่วนที่เป็นลวดลายถูกทำลาย หรือถูกทำให้สึกจนเรียบ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นความตั้งใจของคนร้ายที่จะไม่ทิ้งรอยเท้าที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ จากข้อมูลเหล่านี้ ควอนอิลยงได้สร้างโปรไฟล์ของคนร้ายออกมาว่า คนร้ายต้องเป็นชาย ร่างกายผอมเพรียวแต่แข็งแรงมาก น่าจะมีความหมกมุ่นเรื่องสุขภาพหรือการออกกำลังกาย อาศัยอยู่ในพื้นที่ก่อเหตุหรือคุ้นเคยเป็นอย่างดี และมีบุคลิกภาพแบบเก็บตัวไม่เข้าสังคม ก่อนที่จองนัมกยูจะถูกจับกุม มีพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เขามักจะทำสลับกับการฆ่าคน นั่นคือการวางเพลิงตามทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรม การวางเพลิงมักเป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนของฆาตกรต่อเนื่อง จองนัมกยูมักจะบุกเข้าไปในบ้านคน เพื่อขโมยของเล็กๆ น้อยๆ แล้วจุดไฟเผาบ้านเพื่อความสะใจที่ได้เห็นเปลวไฟและความโกลาหล เขาเคยให้การภายหลังว่าการมองดูรถดับเพลิงวิ่งกันวุ่นวาย และเห็นคนตื่นตระหนกหนีตายทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นและผ่อนคลายความเครียดจากการที่ไม่ได้ออกไปฆ่าคน การวางเพลิงนี่เองที่เป็นเหมือนการซ้อมมือและการระบายอารมณ์ในช่วงที่ตำรวจคุมเข้ม จนเขาหาโอกาสฆ่าคนไม่ได้